สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สิพาหากินหาอยากอีกคือเก่าแหละจ้าเด้อ หาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ ยายสิพาเบิ่งบรรยากาศ เขาเขียวๆ งามๆ เอาเนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ หาทุกอย่างที่กินได้ ชีวิตไม่สิ้น เฮาก็ต้องดิ้นหากินไปซะเลยเนาะจ้าเนาะ ได้อันใดเอาอันนั้นเนาะจ้าเนาะ ยายบ่ได้เข้าโคกเข้าป่าดอกเด้อจ้าเด้อ ยายก็อยู่หาปลาเลาะปลาแหละแถวบ้านนี่แหละจ้า ก็มีพี่สาวพาไปก็ไป ก็มีลูก แต่ลูกก็ทำงานเนาะ ต่างคนต่างดิ้นรน คันบ่ทำก็บ่ได้กินเนาะจ้าเนาะ ต่างดิ้นรนไปสู่ผู้สู่คนไปเนาะจ้า ไปลุย ยายสิได้หยัง <laughs> ผักขี้เหล็กก็ยอดงามงามเลยจ้าเด้อ แต่ยายบ่ได้เก็บเนาะจ้าเนาะ มันถืกฝนนี่ มันมีฮอดแมง โอ้ นี่มันมีฮอดแมงเนาะจ้าเนาะ เลยบ่เก็บ นี่เห็นบ่ มันยอดงาม มันมีแมง ขนาดฝนตกมันยังบ่ออก นี่ช่วงนี้เนาะพี่น้อง ทองกำลังมาเด้อจ้าเด้อ แต่ทองย่างมา ยายก็ขี่รถมา แต่มาบ่ถึงเนาะจ้าเนาะ ทางมันขี้หลาย ไป มาลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ยายสิมางัดทั้งงัด สิมีบ่เนาะจ้าเนาะ ยามงัดทั้งงัดก็งัดไปจ้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยามมีหน่อไม้ เอาทุกอย่างที่กินได้ แล้วเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
เออ ไป มาลุ้นเบิ่งเจ้าสิมีบ่ ยายมาหาหน่อไม้เนาะจ้าเนาะ หน่อไม้ไผ่บ้านเนาะจ้า มีหนางเอ้ย นี่ฝนตกเพิ่นก็ใส่รอบเนาะจ้าเนาะ เพิ่นยามไปแล้ว โอ้ย ไป สิมีบ่เนาะ พี่น้อง หนามเด้อเฒ่า หนามเด้อ หนามเบิ่งติล่ะ โอ้ย จะแม่นหนามใหญ่ ไป บ่ หน่อไม้ไผ่บ้าน มันขึ้นสูงไปหมดแล้ว ตาทองว่า มาบ่ทันอีกแล้ว ได้เท่าใดก็เอาเลยเฒ่า คันมันมี มันบ่ไข่ออกเนาะ หน่อไม้แบบนี้ หน่อไม้ไผ่หยังเขาเอิ้นจะมันออกดีแม่นบ่เฒ่า หน่อไผ่จันชุ่งแม่นบ่ เออ ตัวนี้หน่อไม้ไผ่บ้านเนาะจ้าเนาะ บ่เห็นเลยนะเฒ่า เออ ไปหาไปเรื่อยๆ บ่ได้ก็บ่เอาไปซั่นเนาะนะพี่น้องเนาะ ยายว่าแต่มันสิออกสิมี หน่อไม้ไผ่บ้าน เจ้าย่างดีๆ เด้อ มันแหลมได๋ หน่อไม้ตัวนี้ หน่อไม้ไผ่บ้านนี่มันมีแต่หนามได๋ ตัวนี้ได้สมัยที่เพิ่นเสียนได้เฒ่า เพิ่นเอาหยัง เพิ่นสั่งหน่อไม้ปีบแล้วเพิ่นก็เอา มาเอาแต่หนามหน่อไม้ไผ่บ้านเลยไปขูดๆ
ไปเสียน
เออ ไปเสียน ไปขูดๆ <laughs> เออ ยายไปบ่ได้เด้ มันลึก บ่มีก็บ่เอาเนาะจ้าเนาะ มันบ่แม่นหน่อไม้เชียงซุง กับหน่อไม้ไผ่หยัง หน่อไม้ไผ่หวานเนาะ มันบ่แม่นหน่อไม้เชียงซุงกับหน่อไม้ไผ่หวาน นี่ต้น ตัวนี้หน่อไม้อันนี้มันออก คือมันขึ้นสูงหมดเนาะเฒ่าเนาะ มาบ่ทัน มันขึ้นสูงหมด ตาทองว่า ไป ไหนอันใดเอาอันนั้นตัวไปเฒ่าเฮา <laughs> ไปเรื่อยๆ พาเลาะเบิ่งตาทองว่า <laughs> ก้อนนี่บ่มีพอ ตอด เออ ขี้เหล็กงามเนาะ ไป ฝนมันตก เราบ่หารแกง เขาว่าฝนตกละ มันถืกละ แกงละมันเจ็บท้อง เพิ่นว่าเนาะเฒ่าเนาะ ว่าเพิ่นแน่กินบ่ถืกเพิ่นนะ หญ้าก็เขียวชอุ่ม ข้าวก็งามๆ พี่น้อง บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศเด้อมื้อนี้ ไป เออ ตาทองสิลงเอาบัวเด้อจ้าเด้อ ตาทองสิเอาบัว บัวหยังเขาเอิ้น บัวปง บัวปงหรือบัวหลวงเนาะเฒ่า ปื๊ดไปเบิ่ง เลิกบ่ละเฒ่า เออจ้า เดี๋ยวจะให้เบิ่งไกลๆ เด้อ จ้าเด้อ โอ้ย ตาทองสิลงเอา ปูนพี่น้อง ดอกมันหูหน่วยมัน เออ นี่ บ่ได้แนวหนึ่งก็เอาแนวหนึ่งเนาะจ้าเนาะ บัวหลวง หัก นั่น เฮ้ย นี่ พี่น้อง นี่ เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ คันได้ออกมา เอามาหากินละ ป๊าด พี่น้อง เออ เอ้ย เออ เก็บเฒ่าเก็บ ปื๊ด เออ มันก็หูด หูดติบัดนี้ เออ ปื๊ด พี่น้อง ดอกมันบ่ค่อยมีแล้วเนาะเฒ่า มันหน่วยหมดแล้วเนาะ เออ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ เจ้าพี่ลงมาไต่ๆ อู้ย หลายๆ เออ นี่พี่น้อง เอาทุกอย่างที่กินได้เลย บ่ได้แนวหนึ่งเอาแนวหนึ่งแหละเนาะพี่น้อง มาเอาในยายเด้อ นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ นี่ลงตะ อุ้ย เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ยายบ่ฮู้ซูมเด้อ เออ นี่พี่น้อง เออ เออ นี่พี่น้อง
นี่พี่น้อง
เออ ถ้าเบิ่งลุ้นเบิ่งตาทองสิ เอามาหอบหนึ่งเลยแหละพี่น้องเอ้ย ป๊าด นี่ บัวหลวง ยามนี้เพิ่นกะมีบัวเนาะจ้าเนาะ มีบัวมีหน่อไม้จั่งซั้นแหละเนาะจ้า <laughs> นี่ โอ้ ตาทองว่า เต็มอันนี้หนึ่งล่ะ ตาทองว่า กองไว้ก่อนเฒ่า จะค่อยหอบขึ้นมาเอา โอ้ย แจ๋วแจ๋วน้องแก้ว จะลืมพี่ลง จึบจึบ จะเลย มื้อนี้จะเลย มาพ้อบัวหลวง หรือบัวป้ง ภาษาลาวยายว่าบัวป้ง ภาษาเพิ่นว่าบัวหลวงเนาะเฒ่า แม่นบ่ ภาษาไทยเฮาเนาะ นั่น นั่น อ่ะ หายก็ซื้อใหม่ <laughs> เออ ยาดม โอ้ย เคียงคอติเฒ่า โอ้ย เลิกตัวพี่น้องเอ้ย เลิก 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 ตาทองมาหาลงไปเลิก ลกขึ้นมาล่ะ เฒ่าจะค่อยลงไปใหม่ทางพุ้น ไป นี่มาเอานี่ นี่ มาแล้ว นี่จ้า นั่น เอ้ย น้องเอ้ย มันบาดขาติเฒ่า
จ้า
โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง งามๆ เลย ไปลงมาอีก มาเอาไปใส่กะต่าเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
เออ อู้ นี่ โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ นี่ เห็นบ่ เต็มกะต่าแล้ว ไปหาเอาลงมาอีก เออ หมานหมานหมาน ไปพุ้นเนาะจ้าเนาะ ไปเบิ่งจะได้ เฮ้ย ใช้ดอกหนึ่ง เปิด ตาทองมาเปิงเลิงเลย เฮ้ย ไป เออ นี่พี่น้อง ไป <laughs> เพิ่นว่าไหลมันกะ กล้วยไหลมันกะแจ่วแซ่บได้เฒ่า มันหวาน แม่นบ่ ไป ลึก เห็นบ่พี่น้อง นั่น เออ นี่ได้มาอีกหอบหนึ่งแท้ๆ เลยเนาะพี่น้อง มาเอาในยายเด้อจ้าเด้อ บัวหลวง ไป โอ้ย เออ เอา ตาทองแล้ววะ เออ บ่ได้ใส่ผ้าขายาว จะได้กระสู้ <laughs> ชีวิตบ่สิ้นกะดิ้นหากินไป ได้อันใดเอาอันนั้น จังว่าเลยนะเฒ่าเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ หมู่เพิ่นเอาไปมัดขายได้พี่น้อง แต่ยายนี่เอาไปแจกพี่แจกน้องเนาะจ้ะ มาเอาในยายเด้อจ้าเด้อ ยายบ่ฮู้ขาย <laughs> ต้ม เพราะว่ามันแก่ๆ ต้มก็แซ่บเด้เฒ่า มา มา เอา โอ้ย ตาทอง มาเฒ่ามา วันนี้ยายกะสิจบคลิปเอาดอก เอาหน่วยบัวไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ มาเอาในยายเด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คน เขามา อันนี้มาเอาในยายเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละ ถ้าชอบคลิปยาย คลิปเก็บดอก เก็บหน่วยบัว
ดอกบัว หน่วยบัวโป่งไว้เพียงแค่นี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ
ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จุ๊บๆ จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปด้วยจ้า บ๊ายบาย โอ้ย มา พี่เอามาใส่ในกระต่ายอีก เอื้อ ผ่อน เอื้อ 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 เจ้า เจ้า <laughs> นี่ อืด อือ ตาทอง <laughs> เอาใส่ มา มา มาเอา มาเอา บอกคำเดียวคือมาเอาเนาะจ้าเนาะ เออ เอา ไปเฮือนเด้อจ้า สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า นี่ นี่ ตาทองเก็บใส่ <laughs> โอ้ย ลงกระตาเลยเนาะจ้าเนาะ ไป หมดจ่อย ตาทองว่าย่างเต็มอยู่พุ่นว่ะ มันหล่นกระตาเป็นจังได๋เฒ่า ขา <laughs> มันบาดเนาะ มันมีหนามเนาะจ้าเนาะ ไป